สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมทุกท่าน ที่ติดตามรับชมข่าวท้องถิ่นศรีสะเกษทั้งในเขตอำเภอเมืองศรีสะเกษและอำเภอกันทรลักษณ์และคุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมได้ทางช่อง 45 CZ New ภาคอีสาน HD จานดาวเทียม IPM หรือจานสีส้ม ข่าวท้องถิ่นประจำวันนี้พบกับดิฉัน Lakkhana Kongkaew ค่ะ เริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ค่ะ ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงยุติธรรม เปิดมหกรรมแก้หนี้สร้างวิถีแห่งความเป็นธรรม ครั้งที่ 39 จังหวัดศรีสะเกษค่ะ เมื่อเวลา 10นาฬิกา30 นาทีของวันที่ 25 กรกฎาคม 2567 ค่ะ ที่โรงแรมศรีลำดวน อำเภอเมือง จังหวัดศรีสะเกษนายยุสิน จินตภากร ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงยุติธรรม เป็นประธานเปิดมหกรรมแก้หนี้ สร้างวิถีแห่งความเป็นธรรมครั้งที่ 39 จังหวัดศรีสะเกษโดยมีนายนพพงษ์พลาดิไซรองผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษเป็นผู้กล่าวต้อนรับ และนายสุทัศน์วิเชยละ ยุติธรรมจังหวัดศรีสะเกษนำหัวหน้าส่วนราชการในสังกัดกระทรวงยุติธรรมจังหวัดศรีสะเกษส่วนราชการที่เกี่ยวข้องข้าราชการประชาชนและนักศึกษาในจังหวัดจำนวน 1,830 คนเข้าร่วมมหกรรมแก้หนี้ สร้างวิถีแห่งความเป็นธรรมครั้งที่ 39 จังหวัดศรีสะเกษในครั้งนี้ นายสุทัศน์วิเชยละ ยุติธรรมจังหวัดศรีสะเกษกล่าวค่ะว่า ตามนโยบายรัฐบาลภายใต้การนำของนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรี ได้เดินหน้าแก้ปัญหาหนี้สินทางระบบ ให้กับประชาชนทุกกลุ่ม ทั้งภาคเกษตร ภาคธุรกิจ และภาคประชาชน รัฐบาลได้กำหนดแนวทางในการดำเนินการอย่างชัดเจน และบูรณาการการทำงานของทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อให้การแก้ไขปัญหาหนี้เป็นไปอย่างยั่งยืน และไม่กลับมาเป็นหนี้ซ้ำอีก ตลอดจนนโยบายสำคัญของรัฐบาลที่ได้แถลงไว้ เมื่อวันที่ 11 กันยายน 2566 ได้กำหนดกรอบในการเร่งดำเนินการแก้ไขปัญหาลดภาระพี่น้องเกษตรกร ด้วยการพักหนี้เกษตรกร ตามเงื่อนไขและคุณสมบัติที่เหมาะสม รวมถึงมาตรการช่วยเหลือประคองภาระหนี้สิน และต้นทุนทางการเงินสำหรับภาคประชาชนที่ครอบคลุมถึงผู้ประกอบการวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อม SMEs ที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์โควิด -19 ให้ได้มีโอกาสในการฟื้นฟูและกลับมาดำเนินธุรกิจได้อีกครั้ง กระทรวงยุติธรรมได้มอบหมายให้กรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพ กรมบังคับคดี สำนักงานยุติธรรมจังหวัด และหน่วยงานในสังกัดกระทรวงยุติธรรมในจังหวัด บูรณาการร่วมกับภาคีเครือข่าย ดำเนินการจัดโครงการมหกรรมแก้หนี้ สร้างวิถีแห่งความเป็นธรรมครั้งที่ 39 จังหวัดศรีสะเกษโดยมีวัตถุประสงค์ เพื่อให้ลูกหนี้กองทุนเงินให้กู้ยืมเพื่อการศึกษาหนี้เช่าซื้อรถยนต์หนี้สินข้าราชการหนี้บัตรเครดิต และสินเชื่อส่วนบุคคลที่ผิดนัดชำระหนี้เข้าเกณฑ์จะถูกฟ้องดำเนินคดี หรือไม่มีกำลังผ่อนชำระหนี้ตามสัญญา ได้เข้าสู่กระบวนการไกล่เกลี่ย และรู้สิทธิตามกฎหมาย เข้าถึงความยุติธรรม รวมถึงสร้างการตระหนักรู้เกี่ยวกับการวางแผน และสร้างวินัยทางการเงินให้กับประชาชน เป็นกรอบป้องกันปัญหาหนี้สินภาคครัวเรือน โดยลูกหนี้จะได้รับโปรโมชั่น นอกจากจะไม่ถูกฟ้องคดี ไม่ถูกยึดทรัพย์ ไม่ถูกขายทอดตลาด แล้วยังจะได้รับสิทธิพิเศษ ส่วนลดจบหนี้ ส่วนลดดอกเบี้ย ลดค่างวด และขยายระยะเวลาการผ่อนชำระ และสิทธิประโยชน์อื่น ๆ อีกมากมาย มีภาคีเครือข่ายสถาบันการเงินที่เข้าร่วมจำนวน 8 สถาบันประกอบด้วย กองทุนเงินให้กู้ยืมเพื่อการศึกษาหรือกยศ ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกส ธนาคารอาคารสงเคราะห์ ธนาคารกรุงเทพ บริษัทบริหารสินทรัพย์กรุงเทพพาณิชย์จำกัดมหาชน หรือ BAM ธนาคารไทยพาณิชย์ และการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคพื้นที่จังหวัดศรีสะเกษโดยภายในงานได้มีการเชิญลูกหนี้เข้าร่วมงานกว่า 1,780 ราย แยกเป็นกลุ่มลูกหนี้ก่อนฟ้อง 720 ราย และหลังศาลมีคำพิพากษาแล้ว 1,060 ราย มีจำนวนทุนทรัพย์รวมกว่า 299,655,943 บาท 36 สตางค์ กรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพ พร้อมด้วยกรมบังคับคดี และสำนักงานยุติธรรมจังหวัด พร้อมเดินหน้าจัดงานมหกรรมแก้หนี้ สร้างวิถีแห่งความเป็นธรรมทั่วประเทศ เพื่อเปิดโอกาสให้ลูกหนี้และเจ้าหนี้ได้เข้าสู่กระบวนการไกล่เกลี่ย และเข้าถึงกระบวนการยุติธรรม พร้อมทั้งได้รับโปรโมชั่นดีๆ รวมถึงสิทธิประโยชน์อื่น ๆ อีกมากมายจากสถาบันการเงิน โดยสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่สายด่วนยุติธรรมโทร 1111 กด 77 และสายด่วนกรมบังคับคดีโทร 1111 กด 79 ฟรีตลอด 24 ชั่วโมง นอกจากนี้ภายในงานยังมีกิจกรรมคือการเผยแพร่ความรู้ทางกฎหมาย และการสร้างการตระหนักรู้เกี่ยวกับการวางแผน และสร้างวินัยทางการเงินให้แก่ประชาชน การจัดนิทรรศการประชาสัมพันธ์ให้คำปรึกษาทางกฎหมายหรือการเงินจำนวน 11 หน่วยงาน และการให้บริการไกล่เกลี่ยข้อพิพาททั้งก่อนฟ้องและหลังศาลมีคำพิพากษาอีกด้วยค่ะ